สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับ อัปเดตผลไม้เนาะครับเนาะเพื่อนเนาะมื้อนี้มีหยังแหน่นะครับเนาะ ของก็ยังแพงอยู่ครับเพื่อนๆครับ สับปะรดแตงโม แคนตาลูปเนาะครับเนาะเป็นเป็นแตงทิเบตครับลูกยาวๆลูกใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ส้มเช้ง มะกอก มะกอก ฝรั่งแช่บ๊วย ฝรั่งแช่บ๊วยเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีวุ้นมะพร้าวพร้อมครับเพื่อนครับวุ้นมะพร้าวนะครับเนาะ มะม่วงฟ้าลั่นสุก นี่เป็น เป็นเบอร์สุกครับซื้อเบอร์สุกมาเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะปอกออกสีเหลืองๆหวานๆเนาะครับเนาะ ไปครับได้เวลาแล้วครับเพื่อนครับ ได้เวลาทำมาหากิน ได้เวลาค้าขายแล้วครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเนาะครับเนาะที่เอ่อมาเบิ่งคลิปของยุ้ยหงเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ